เรื่องไปหมด ยกเว้นเรื่องตัวเอง เรื่องคนอื่นรู้
ถ้าพร้อมแล้วปล่อยนะครับจุดปล่อยออก
ออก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 มาแล้วจ้า
มาแล้วเจ้าพ่อแม่พี่น้องที่ชมอยู่ทางบ้านและที่อยู่ที่สวนเทพปทุมริมแม่น้ำเจ้าพระยาเที่ยวนี้จะเป็นท้ายสุดสุดท้ายหรือว่าจะมีน้ำตามเจ้าแม่ประดู่ทองออกตีอีโบตีเมียตีเสียตีสีเอาละขุนศึกรามันล่องน้ำสีแดงฝั่งโน้นเตาแปะแปะนั่นหมาใหญ่หมาใหญ่แบบนี้ผันก็เปิดแล้วไว้ต่างคนต่างเปิดต่างคนต่างระเบิดน้ำมาขุนศึกรามันจะขอแชมป์ได้หรือไม่ได้
เดี๋ยวก็รู้ครับพวกขุนศึกรามันจะประเด็จศึกได้หรือไม่ในเมื่อหมวดละอกองทัพเรือหมวดละอกองทัพเรือเจ้าแม่ประดู่ทองไม่เคยกลัวใครไม่เคยกลัวใครไม่เคยกลัวใครไล่อัดกันมาไล่อัดกันมาไล่อัดกันมาแปะเริ่มจะเปิดหนีแปะเริ่มจะเปิดหนีประดู่ทองเริ่มจี้ประดู่ทองเริ่มจี้แปะเริ่มจะเปิดแล้วแปะเริ่มจะเปิดแล้วแต่ประดู่ทองยังคงเดิมจ้า
ดูที่ว่าจะคุมเชิงได้หรือไม่ตามสายตาเริ่มจะนำเลยเว้ยเริ่มจะนำในหนาขุนศึกรามันใส่บนตลบกับตลาดเลยเริ่มจัดแต่ว่ามาดูต่อไม่ยอมง่ายๆเว้ยมาดูต่อไม่ยอมขุนศึกรามันจะไปแล้วใจนี้มาดูจะแตงมาดู
เออ เอ
จ่าแซง
จะแตงมาดู
อ
จ่าแซง
มาดู
จ่าแซงจ่าแซง
มาดู มาดู
จ่าแซง
มาดู
จ่าแซง
เข้า
เส้นชัย
ใช่
ใช่
ขอบคุณครับนักกีฬาทั้งสองทีมถูกใจขอเสียงปรบมือครับพี่น้อง
ยังงงกันอยู่
โอ้ยสุดยอด นี่แหละครับพี่น้อง ระหว่างรอผลการ